หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ได้ออกมาแจ้งข่าวเศร้า ได้สูญเสียคุณแม่แล้ว ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนๆร่วมแสดงความเสียใจกันเยอะมาก ซึ่งล่าสุดวันนี้ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อินสตาแกรมของคุณหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ ก็ได้ออกมาเปิดภาพคุณแม่ และภาพที่กำลังเดินทางไปส่งคุณแม่ และแจ้งข่าวว่าส่งมาม้าสู่สัมปรายภพที่ดี เหนื่อยมาทั้งชีวิต นอนพักให้สบาย คุ้มครองผมกับวีจิด้วยนะครับ กราบขอโทษที่ไม่ได้แจ้งให้ทราบ เนื่องจากความประสงค์ของมาม้าครับผม ด้วยความเคารพครับผม พร้อมติดแฮชแท็ก สิบแปดสามหกเจ็ด ซามูไรพ่อลูกอ่อนติดดินแต่บินได้ สองกายหัวใจเดียวเรียกว่าหลังจากคุณหนุ่มแชร์โพสต์ดังกล่าวออกไป ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนๆ คอมเมนต์รวมแสดงความเสียใจกันเยอะมากๆ หลังจากคุณหนุ่มศรรามแจ้งข่าวการจากไปของคุณแม่ ขอแสดงความเสียใจด้วยเช่นกันค่ะ